สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Revenge ดับแค้น โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมเห็นว่าเพื่อนๆชอบดูหนังล้างแค้นกัน ผมเลยจัดอีกเรื่องในตำนานมาให้เพื่อนๆดูกันเลย สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมการสปอยเพื่อนๆก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่ริชาร์ด ชายหนุ่มที่มีฐานะร่ำรวย เขาได้พาเจนนิเฟอร์ สาวสวยสุดเซ็กซี่ลงเฮลิคอปเตอร์มาด้วย ฮอก็ขับผ่านยอดเขาสูงกลางทะเลทราย ซึ่งเป็นดินแดนห่างไกลจากผู้คน จากนั้นก็มาจอดยังบ้านพักหลังหนึ่ง มันเป็นบ้านพักที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง เจนก็พอใจไม่น้อยเมื่อเข้ามาในบ้านหลังนี้ โรเบโตคนขับเฮลิคอปเตอร์ เขาก็ได้บอกกับริชาร์ดว่าถ้ามีอะไรโทรหาเขาได้เลย และเขาก็ให้ของบางอย่างแก่ริชาร์ด มันเป็นของขวัญต้อนรับเล็กน้อย จากนั้นก็ขับเฮลิคอปเตอร์กลับไป ริชาร์ดเข้ามาในบ้าน เขาก็เห็นเจนยืนรออยู่ เธอส่งสายตาหวานเยิ้มเชิญชวน ริชาร์ดก็ไม่รอช้ารีบก้าวเข้าไปหาเธอทันที เจนก็หันหลังให้ริชาร์ดนะครับ และรั้งกระโปรงของเธอขึ้น ริชาร์ดมันก็กระซิบข้างหูเธอว่า คุณทำให้ผมคลั่งได้สุดๆ เจนก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ จากนั้นเธอก็ก้มตัวลงไปอย่างช้าๆ เปิดเรื่องมาพี่แกก็ตอกเสาเข็มกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาในตอนกลางคืน ริชาร์ดก็ได้รับสายจากเมียของเขา ทั้งสองพูดคุยกันเรื่องเมนูอาหารในงานแต่ง เมื่อคุยเสร็จเขาก็มายังห้องที่เจนนอนหลับอยู่ ริชาร์ดรู้นะครับว่าเจนไม่พอใจที่เขาคุยกับเมีย เขาจึงพูดเอาใจเธอว่าถ้าเขาไม่มีลูกก็คงจะดี จากนั้นก็ชื่นชมรูปร่างของเจน เจนก็หัวเราะและหันมาหา จากนั้นทั้งสองก็ตอกเสาเข็มกันอีกยก พอถึงตอนเช้า เจนก็ใส่ชุดนอนเดินออกมาที่ห้องนั่งเล่น เธอหยิบแก้วน้ำมาลองน้ำจากตู้เย็น และหยิบแอปเปิลขึ้นมากัดหนึ่งคำ แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่ามีชายคนหนึ่งถือปืนยืนอยู่ที่หน้าบ้าน ทั้งสองจ้องมองเพราะไม่รู้จักกัน จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งพร้อมปืนยาวเดินตามเข้ามา ชายทั้งสองก็ต่างถือกระเป๋ามาด้วย พวกเขายืนอยู่ตรงหน้าเธอ มีเพียงกระจกกั้นที่เป็นผนัง เจนจึงร้องเรียกริชาร์ดที่อยู่ในห้อง พอเขาเดินออกมาเห็นทั้งสองก็ถอนหายใจ เพราะริชาร์ดไม่คิดว่าทั้งสองจะมาถึงก่อนนัด จากนั้นเขาก็เปิดประตูให้ทั้งสองเข้ามา ริชาร์ดก็แนะนำให้พวกเขารู้จักกับเจนนะครับ และบอกเจนว่าพวกนี้คือเพื่อนของเขา คนที่มีเคราชื่อสแตน ส่วนคนอ้วนชื่อดิมิทรี เพื่อนทั้งสองของริชาร์ดก็ต่างมองเจนด้วยสายตาหื่นกระหาย โดยเฉพาะสแตน ซึ่งเจนก็ยิ้มตอบรับทั้งสองนะครับ จากนั้นเธอก็ขอตัวไปอาบน้ำในห้อง สแตนก็มองบั้นท้ายของเจนแบบตาไม่กระพริบ แล้วมันก็ถามเรื่องเมียของริชาร์ดกับลูกว่าโอเคไหม แต่ริชาร์ดกลับบอกว่าเจนจะออกเดินทางพรุ่งนี้ และทั้งสองไม่ควรมาพบเธอเลย คุยกับเพื่อนเสร็จริชาร์ดก็เดินตามเจนเข้าห้อง ต่อมาพวกผู้ชายทั้งสามก็มาดื่มกันที่ริมสระ เจนก็สวมบิกินี่ท่อนล่างมาเดินอวดรูปร่างของเธอ ทั้งสามก็จ้องมองเจนที่กำลังเดินมาหาริชาร์ด ริชาร์ดมันก็ก้มจุ๊บก้นเธอไปหนึ่งที สแตนกับดิมิทรีก็ได้แต่มองนะครับ จากนั้นพวกเขาก็ดื่มและเล่นน้ำกันจนค่ำ ในขณะที่ริชาร์ดเข้าไปเอาของในบ้าน สแตนมันก็พูดคุยกับเจนอย่างสนุกสนาน ส่วนดิมิทรีมันก็เอาแต่ส่องหน้าของเธอ พอริชาร์ดกลับมา เขาก็ให้เพื่อนๆดูบางอย่าง ซึ่งมันก็คือของที่คนขับเฮลิคอปเตอร์ให้ ริชาร์ดบอกว่ามันเป็นตะบองเพชรสายพันธุ์หนึ่ง มีฤทธิ์หลอนประสาทอย่างรุนแรง ดิมิทรีก็แย่งเอาไปโยนเล่นกับสแตนนะครับ ริชาร์ดจึงแย่งกลับมาแล้วบอกว่าใครที่เสพมันเข้าไปจะเกิดอาการหลอนถึงขีดสุด แม้แต่ตัดขาตัวเองก็ไม่รู้สึกอะไรเลย เขาจึงสั่งให้เจนไปซ่อนเอาไว้ ซึ่งเจนก็เดินเข้ามาในบ้าน และเธอก็ซ่อนมันไว้ในจี้ที่ห้อยคอของเธอ จากนั้นเจนก็หยิบ ไอพอด และหูฟังเดินออกไป เธอก็ฟังเพลงด้วยอารมณ์สนุกสนาน ครั้งนี้เธอออกมาส่งสายตาหวานฉ่ำยั่วยวนริชาร์ด เจนชวนให้เขามาเต้นด้วย แต่ริชาร์ดก็ไม่ยอมเต้น เธอจึงไปเรียกสแตนมาเต้นกับเธอแทน สแตนที่มันชอบเจนอยู่แล้วมันก็ไม่รอช้า เจนก็วาดลวดลายเต้นยั่วยวนอย่างเร่าร้อน เมื่อถูกยั่วมากขึ้น สแตนมันก็ยิ่งมีอารมณ์นะครับ ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างคิดไปคนละทาง เจนเพียงต้องการเต้นเพื่อความสนุก แต่สแตนมันกลับคิดไปมากกว่านั้น มันคิดว่าเจนมีใจให้ จนริชาร์ดต้องอุ้มเจนกลับเข้าไปในห้อง พอถึงรุ่งเช้า เจนก็ตื่นนอนโดยที่ไม่เจอริชาร์ด เธอจึงอาบน้ำแต่งตัวออกมาหา ซึ่งสแตนมันก็นั่งรอเธอพร้อมกับอาหาร สแตนดีใจมากที่เห็นเจน มันจึงรีบชวนเธอมานั่งด้วย เจนเห็นดิมิทรีนอนอยู่กลางสระ สแตนบอกว่าริชาร์ดเอาพาสปอร์ตของพวกเขาไปให้เจ้าหน้าที่เพื่อการล่าสัตว์ และดิมิทรีมันก็กำลังรักษาอาการแฮงก์อยู่ ทีนี้ก็เหลือแค่มันกับเจนแล้ว ซึ่งสแตนพยายามจะส่งสายตาบ่งบอกถึงความหมายที่พูด ทำให้เจนต้องขอตัวกลับห้อง โดยเธอบอกว่าเธอต้องไปเก็บของเพื่อเดินทางกลับในวันนี้ ภาพก็ตัดมาในห้องของเจน แต่ตอนที่เธอแก้ผ้าเปลือยเปล่า เธอไม่รู้เลยว่าสแตนมันแอบดูเธออยู่ด้านหลัง เมื่อเจนหันมาก็ตกใจ เธอจึงรีบใช้มือปิดหน้าอกเอาไว้ สแตนมันก็ลงมานั่งข้างๆเธอนะครับ มันบอกว่ามันกับเจนน่าจะได้รู้จักกันมากกว่านี้ และมันก็หยิบนามบัตรออกมาให้เธอ แถมยังบอกว่าโทรหาได้ตลอดเลยนะถ้ามีเวลา เราจะได้ไปหาอะไรทำกันสองคนบ้าง เจนก็แย้งขึ้นมานะครับว่าเธอไม่ค่อยมีเวลาหรอกเพราะเธอต้องทำงาน สแตนมันเลยยิงคำถามตรงๆใส่เธอไปเลยว่าไม่ชอบมันตรงไหน เจนก็พยายามหาคำตอบที่ไม่ทำร้ายจิตใจ เธอจึงบอกว่าสแตนตัวเตี้ยไปหน่อยไม่ใช่สเปคของเธอ สแตนมันก็อ้างว่าเมื่อวานเธอยังชอบมันอยู่เลย ทำไมวันนี้กลับบอกว่าไม่ใช่สเปค เจนที่ไม่อยากให้สแตนคิดมากไปกว่านี้ เธอจึงรีบเลี่ยงไปหยิบกางเกงมาใส่ แต่สแตนมันก็เข้ามาประกบด้านหลังของเธอ โดยมันบอกว่าเมื่อคืนยังเต้นยั่วมันอยู่เลย ทำไมวันนี้เธอถึงเปลี่ยนไป เจนก็ขยับหนีอีกครั้งนะครับแต่ก็ถูกมันขวางเอาไว้แล้วมันก็ใช้มือสอดลงไปด้านล่างเจนก็ห้ามให้สแตนหยุดเพราะริชาร์ดจะกลับมาแล้วแต่นั่นมันยิ่งทำให้สแตนไม่พอใจมันก็พลิกร่างของเธอหันหน้าเข้ากระจกและมันก็เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทันทีในจังหวะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเสียงประตูก็เปิดออกแต่คนที่โผล่มาคือดิมิทรีนะครับพี่แกก็ยืนมองทั้งสองคนและมันก็เห็นน้ำตาของเจนที่ไหลออกมาสแตนถามว่าไม่เห็นเหรอว่ากำลังทำธุระกันอยู่ถ้าไม่อยากเข้าร่วมก็ไปไกลๆเลย เจนก็พยายามส่งสายตาขอให้มันช่วยแต่สิ่งที่ดิมิทรีทำกลับเป็นการปิดประตูไปเฉยๆสแตนมันก็รีบใช้โอกาสที่มีอย่างรวดเร็วดิมิทรีที่เดินออกมามันก็ได้ยินเสียงร้องของเจนเล็ดลอดออกมาจากห้องมันจึงเปิดทีวีและเร่งเสียงดังเพื่อกลบเสียงจากนั้นมันก็เดินไปเล่นน้ำที่สระน้ำอย่างสบายใจ ต่อมาริชาร์ดก็กลับมาและบอกเพื่อนทั้งสองว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องแปลกใจในอาการของเพื่อนสแตนก็เดินเข้ามาหานะครับและบอกว่าเกิดปัญหากับเจนนิดหน่อยริชาร์ดจึงเดินเข้ามาหาเจนในห้องซึ่งตอนนี้เธอกำลังนอนร้องไห้อยู่บนเตียงเจนขอให้ริชาร์ดเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับเพราะเธออยากกลับบ้านมากริชาร์ดจึงออกไปจากห้องเจนได้ยินเสียงริชาร์ดต่อว่าสแตนเสียงดังซึ่งสแตนมันก็ยอมรับและขอโทษจากนั้นภาพก็ตัดมาอีกครั้งในห้องนอนเหมือนเดิมเจนที่หลับอยู่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเห็นริชาร์ดเธอก็ถามถึงเรื่องเฮลิคอปเตอร์ที่จะมารับแต่ริชาร์ดกลับบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยเขาหางานให้เจนทำได้แล้วที่แคนาดาแถมยังโอนเงินให้เธอแล้วด้วยแต่ตอนนี้เจนอยากกลับบ้านอย่างเดียวริชาร์ดมันจึงเริ่มหัวร้อนและบอกว่าสแตนขอโทษแล้วแต่เจนก็ยังไม่ยอมอยู่ดีถ้าริชาร์ดไม่เรียกเฮลิคอปเตอร์มารับเธอเธอจะโทรหาเมียริชาร์ดและบอกทุกอย่างซึ่งพอได้ยินแบบนั้นริชาร์ดมันก็เริ่มโกรธนะครับมันเลยตบหน้าเธอไปหนึ่งดอกมันก็กำชับกับเจนว่าอย่าพูดถึงเมียมาเด็ดขาดเจนที่เสียใจมากเธอจึงวิ่งออกจากบ้านริชาร์ดมันก็วิ่งตามเธอไป ตัดภาพมาที่ห้องรับแขกสแตนกับดิมิทรีก็เห็นทั้งสองวิ่งออกจากบ้านพวกมันเลยวิ่งตามไปด้วยเจนก็วิ่งหนีทั้งสามอย่างไม่คิดชีวิตแต่มันก็ไม่เป็นผลนะคะเพราะเธอเจอทางตันตรงหน้าของเธอมันเป็นผาสูงพอเธอหันหลังกลับริชาร์ดก็มาถึงแล้วรวมถึงสแตนและดิมิทรีด้วยเจนก็หันกลับไปที่หน้าผาริชาร์ดมันก็ร้องห้ามมันบอกว่าขอโทษมันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเจนจากนั้นก็ขอมือถือสแตนเพื่อโทรเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับมันบอกเจนว่าเครื่องจะมาถึงในอีกสามสิบนาทีโอเคไหมเจนก็พยักหน้าแต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดพอเจนเผลอริชาร์ดมันก็ผลักเธอตกหน้าผาร่างของเจนก็ลอยลงไปปักกับกิ่งไม้ที่เป็นต้นไม้ตายจนแน่นิ่งจากนั้นชายฉกรรจ์ทั้งสามก็พากันชะโงกดูพวกมันเห็นร่างเจนปักอยู่กับกิ่งไม้แห้งและพวกมันก็แน่ใจแล้วว่าเธอตายแน่นอนสแตนก็ถามริชาร์ดนะครับว่าทำไมต้องทำแบบนี้ริชาร์ดบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้พวกเราจะติดคุกกันหมดจากนั้นก็สั่งให้ทั้งสองมาร่วมมือด้วยเพื่อจัดการเก็บกวาดเรื่องนี้เสร็จแล้วค่อยไปล่าสัตว์กันต่อเหมือนทุกๆปีห้ามทำอะไรมีพิรุธเด็ดขาดและทุกอย่างมันจะดีเองซึ่งสแตนกับดิมิทรีก็ยอมร่วมมือด้วย เมื่อริชาร์ดกับพวกกลับมาที่บ้าน สิ่งแรกที่ทำก็คือการทำลายหลักฐาน พี่แกเผาเสื้อผ้าเจนทิ้งทั้งหมด สแตนกับดิมิทรีก็มาเตรียมกระสุนและปืนล่าสัตว์ หลังจากริชาร์ดโทรหาเมียเสร็จแล้ว สแตนก็แสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจน ซึ่งก็น่าจะหมายถึงที่พี่แกแอบไปจัดเจนในห้องนะครับ ริชาร์ดก็กำชับให้สแตนลืมเรื่องทั้งหมด ส่วนทางด้านของเจน เธอก็สำลักเลือดออกมาจึงทำให้เธอรู้สึกตัว แต่เธอก็ไม่สามารถขยับร่างกายได้ เพราะเธอเสียบคาอยู่กับกิ่งไม้ เธอพยายามใช้มือควานหาสิ่งของที่ตกอยู่บนพื้น ซึ่งมันก็คือไฟแช็ก เมื่อหยิบไฟแช็กมาได้ เจนก็จุดไฟกับเศษไม้แห้ง เพื่อให้มันเผากิ่งไม้ที่เสียบร่างของเธออยู่ ในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้ เธอก็พยายามขยับตัวไปด้วยความเจ็บปวด จนสุดท้ายกิ่งไม้ก็หัก เจนก็สามารถหลุดลงมาได้สำเร็จ ทางด้านทั้งสามคน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังขับรถไปที่เกิดเหตุ เสียงดังของเครื่องยนต์ก็ทำให้เจนรู้ตัวว่าอันตรายกำลังมาหาเธอ เธอพยายามรวบรวมกำลังและคลานไปที่ซ่อน รถของริชาร์ดและพวกก็ใกล้เข้ามาถึง เจนก็เพิ่มความพยายามมากขึ้น พอริชาร์ดกับพวกมาถึง พวกมันก็รีบลงรถเดินมาดู ส่วนเจนก็คลานไปยังตีนหน้าผา เมื่อมาถึงเธอก็รีบลุกขึ้นและพิงผาเอาไว้ ทำให้ริชาร์ดและพรรคพวกที่มองลงมาไม่เห็นเธอ ทั้งสามก็แปลกใจนะครับและคิดว่าเจนยังไม่ตาย สแตนก็ร้องขอให้ริชาร์ดช่วยเหลือเจนถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ และบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ ทนายจะหาทางออกให้เอง แต่ริชาร์ดไม่เห็นด้วย เขาจะไม่จ้างทนาย และจะไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ทั้งนั้น เจนเป็นแค่ผู้หญิงตัวคนเดียวที่บาดเจ็บอยู่ แต่พวกเขามีตั้งสามคน สแตนจะกลัวอะไรอีก ก่อนหน้านี้ยังกล้าทำกับเจนได้ ถึงตอนนี้ทำไมไม่กล้า แถมยังย้ำว่าต้องตามหาเจนให้เจอ จากนั้นทั้งสามก็ขับรถอ้อมเขา เพื่อลงไปดูที่ตีนผาที่เจนตกลงไป แต่กว่าพวกเขาจะมาถึงฟ้าก็มืด ทั้งสามก็ใช้ไฟฉายเดินหา ดีมิทรีก็เห็น ไอพอด กับหูฟังของเจนที่หล่นอยู่ เขาจึงเก็บมันขึ้นมา ริชาร์ดก็เดินไปดูรอยเลือดที่เจนยืนพิง ดิมิทรีก็เห็นรอยเลือดยาวออกไปนะครับ ทำให้ริชาร์ดกับพรรคพวกตามหาเธอต่อ ทั้งสามก็ขับรถตามรอยเลือดที่เจนทิ้งเอาไว้กับพื้น พอมาถึงริมแม่น้ำ พวกเขาก็ยังคงหาตัวเจนไม่พบ ริชาร์ดก็จะออกตามหาทางด้านซ้าย ส่วนดิมิทรีตามหาทางด้านขวา สแตนก็บอกว่าจะรอที่จุดนี้ เผื่อเจนจะย้อนกลับมา ริชาร์ดมันจึงหาว่าสแตนขี้เกียจ สแตนมันเลยอาสาจะไปแทนริชาร์ด ไอ้ริชาร์ดที่เสียหน้าไม่ได้ มันจึงบอกให้สแตนเฝ้าจุดนี้แหละ เดี๋ยวมันจะออกตามหาเอง จากนั้นก็โยนวิทยุสื่อสารให้ดิมิทรี สแตนได้อยู่ตัวคนเดียว พี่แกก็ขึ้นมานั่งรอบนรถแบบชิวๆ ตัดภาพมาทางด้านของเจน เธอกำลังลุยน้ำหนีเพราะไม่ต้องการให้พวกริชาร์ดเห็นรอยเลือดของเธอ แต่ตอนนี้เธอก็ได้ยินเสียงรถ เอ ที วี แล่นมาหา เมื่อรถมาถึง เจนก็รีบดำน้ำซ่อนตัว ดิมิทรีมันเลยขับผ่านเธอไป เจนก็โผล่จากน้ำขึ้นมาและรีบว่ายเข้าฝั่ง เธอก็นอนพักเหนื่อยอยู่แป๊บหนึ่ง จากนั้นก็ขยับตัวไปต่อ แต่แล้วเจนก็ต้องตกใจแทบหลบไม่ทัน เพราะเห็นว่าดิมิทรีมายืนฉี่อยู่ข้างหน้า เจนเห็นปืนยาววางอยู่ตรงโขดหิน เธอจึงตัดสินใจค่อยๆขยับเข้าไปหาปืน พร้อมกับภาวนาว่าอย่าให้มันหันกลับมา เมื่อดีมิทรีหันกลับมา เจนก็ถือปืนยาวเล็งพร้อมเหนี่ยวไกอยู่แล้ว ดีมิทรีมันก็ร้องห้ามนะครับ ทั้งสองก็จ้องมองกัน จากนั้นเจนก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกแต่ปืนมันก็กลับไม่มีกระสุน ดีมิทรีมันก็เข้ามาแย่งปืนพร้อมกับตบเธอคว่ำมันบอกว่ามันไม่โง่พอที่จะทิ้งปืนไว้กับกระสุนหรอก จากนั้นมันก็หยิบวิทยุออกมา แล้ววอบอกเพื่อนทั้งสองว่ามันเจอตัวเจนแล้ว และมันจะเป็นคนจัดการเธอเอง สแตนที่รู้ข่าวมันก็ปรบมือดีใจนะครับ และเปิดฟังเพลงอย่างสบายใจ ทางด้านดีมิทรีกับเจน ตอนนี้มันก็กำลังทรมานเธออยู่โดยการกดหัวลงน้ำ แต่มันก็ไม่ยอมให้เธอตายง่ายๆนะครับ มันก็กระชากหัวเธอขึ้นพร้อมกับบอกว่า นี่เป็นวิธีล่าสัตว์ที่มันชอบที่สุด แล้วมันก็กดหัวลงไปในน้ำอีกครั้ง จากนั้นมันก็กระชากหัวเธอขึ้น และพูดอีกว่ามันเป็นการปล่อยให้เหยื่อเข้ามา ปล่อยให้มันคิดว่ามันกำลังเป็นฝ่ายล่า โดยที่ไม่รู้ว่ามันกำลังรอจังหวะอยู่ พอพูดจบมันก็กดหัวเจนลงน้ำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เจนดึงมีดสั้นที่เหน็บเอวของมันออกมาด้วย พอถูกดีมิทรีกระชากขึ้นมาอีกครั้ง เจนก็กระซวกเข้าที่ตาทั้งสองข้างของมัน ดีมิทรีมันก็ร้องลั่น เจนก็มองมันขาดใจตายกลางแม่น้ำ ไปหวัดเป็นคนแรก จากนั้นเธอก็ใช้รถของดิมิทรีขับหนีไป พอเธอหนีมาได้ไกลพอสมควรน้ำมันก็หมด เจนก็ทิ้งรถและหอบเป้ดิมิทรีไปด้วย เธอเดินเท้ามาจนเจอโพรงหินขนาดใหญ่ ที่เธอจะสามารถเข้าไปหลบได้ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่เธอสามารถก่อกองไฟได้ด้วย จากนั้นเธอก็รื้อของในเป้ของดิมิทรี เมื่อเจอกระป๋องเบียร์เธอก็รีบดื่มมันอย่างกระหาย เสร็จแล้วเธอก็มาดูแผลที่ท้องของเธอต่อ เศษกิ่งไม้มันยังคงคาท้องเธออยู่นะครับ เธอลองจับดูหวังว่าจะดึงออก แต่แค่แตะเธอก็เจ็บจนทนไม่ไหว เจนร้องไห้อย่างเจ็บปวดจนทำอะไรไม่ได้ แต่แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นล็อกเก็ตของเธอที่ห้อยอยู่ เจนนึกขึ้นได้ว่าเธอเก็บบางอย่างไว้ในนี้ ซึ่งมันก็คือพืชที่ริชาร์ดให้เธอมา แถมเธอยังจำได้ว่า ถ้าใครเสพเข้าไป แม้แต่ตัดขาตัวเองก็ไม่รู้สึกอะไรเลย เจนจึงหยิบมันออกมาแล้วกินเข้าไป แต่เธอก็ต้องคายออกมาอย่างไวเพราะรสชาติมันแย่มากๆ แต่ถ้าเธออยากจะทำแผลของเธอ เธอก็ต้องจำใจกินมันจนได้ เมื่อกินเข้าไปจนหมด เจนก็หยิบปืนยาวของดิมิทรีขึ้นมาใส่กระสุน แต่ไม่นานเจนก็มีอาการเหมือนภาพหลอนสลับไปมา พอเธอรู้สึกว่าตัวเธอเริ่มชาไปทั้งตัวแล้ว เธอจึงหยิบมีดออกมาจากกระเป๋า และผ่ากระป๋องเบียร์ออกเป็นลูกแบนๆ และเธอก็ฉีกเสื้อออก จากนั้นก็ใช้มีดเผาไฟจนร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ ก่อนจะใช้มันผ่าเปิดปากแผล ซึ่งตอนนี้เจนไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย เมื่อเปิดปากแผลเสร็จ เธอก็ใช้มือดึงเศษไม้ออกมาแบบหน้าตาเฉย พอเอาเศษไม้ออกมาได้แล้ว เธอก็ใช้มีดเสียบแผ่นกระป๋อง และเอามันไปลนไฟให้ร้อนได้ที่ จากนั้นเธอก็เอามานาบที่ปากแผลของเธอ และภาพก็ตัด ตื่นมาอีกทีในตอนเช้า สแตนก็นอนหลับอยู่ในรถ ซากนกก็ตกลงมาบนกระจกรถของมัน สแตนมันก็ตกใจตื่นนะครับ ริชาร์ดก็เดินยิ้มเข้ามาหา สแตนก็เปิดกระจกบ่นว่าทำบ้าอะไร มันรออยู่ที่นี่ตั้งหลายชั่วโมง ริชาร์ดบอกว่ามันหาอะไรทำระหว่างทาง และดีมิทรีก็น่าจะทำแบบนั้นด้วย จากนั้นก็เดินออกไปพร้อมกับวิทยุหาดีมิทรีส่วนสแตนก็ลงมายืดเส้นยืดสายข้างล่าง ซึ่งมันก็ได้ยินเสียงวิทยุของริชาร์ดนะครับ ในขณะที่สแตนยืนฉี่อยู่ พี่แกก็เห็นแมงมุมตัวหนึ่งอยู่กับพื้น มันเลยฉีกรถแมงมุมแม่งเลย ไอ้หมอนี้น่าเตะจัด จากนั้นสแตนมันก็มาล้างหน้าล้างตา แต่แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นใบหน้าที่ยับเยินของดิมิทรีโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำสแตนมันก็ตกใจจนสะดุดล้มและลงไปทับศพของดิมิทรีมันก็กระเสือกกระสนขึ้นมาจากน้ำแล้วครับและคลานขึ้นมาบนฝั่งแต่ริชาร์ดก็เดินเข้ามาดูสแตนมันก็ทนไม่ไหวแล้วไปอ้วกหน้ารถก่อนจะโวยวายทุบรถอย่างบ้าคลั่งแต่สำหรับริชาร์ดพี่แกยืนดูสภาพศพดิมิทรีอยู่เฉยๆเพราะกำลังสังเกตและวิเคราะห์การตายของดิมิทรีอยู่จากนั้นมันก็ดึงศพขึ้นมาจากน้ำสแตนก็ยังนั่งอยู่ในรถมันจ้องมองการกระทำของริชาร์ดมันเห็นว่าริชาร์ดเอาก้อนหินใส่เสื้อของดิมิทรีสแตนก็บ่นออกมาว่ามันน่าจะใช้เวลาไม่นานในการหาตัวเจนและออกความเห็นว่าริชาร์ดทำตัวเหมือนคนกล้าพอริชาร์ดหันมามองมันจึงลุกขึ้นมาแล้วเดินเข้ามาหาสแตนสแตนก็เปิดกระจกลงริชาร์ดก็สั่งให้สแตนดับเครื่องแล้วลงไปช่วยสแตนก็ลงมายืนดูริชาร์ดมันก็บ่นว่าถ้าริชาร์ดไม่ผลักเจนตกหน้าผาเรื่องทั้งหมดก็คงไม่ยุ่งแบบนี้ริชาร์ดที่ได้ยินก็ชะงักนิดหนึ่งจากนั้นสแตนมันก็เข้ามาช่วยโยนศพลงน้ำเมื่อเห็นศพของดิมิทรีจมลงไปริชาร์ดมันก็พูดว่าทะเลทรายนี้ไม่เคยปราณีกับคนประมาทและมันก็เดินกลับไปที่รถซึ่งสแตนก็เดินตามมาแต่แล้วจู่ๆริชาร์ดก็หันมาซัดหน้ามันหนึ่งหมัดจนเลือดอาบและพี่แกก็ขับรถออกไปเฉยๆตัดภาพมาที่เจนเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมองแผลตรงท้องมันมีรอยอักษรจากกระป๋องเบียร์และรูปนกติดมาด้วยนะครับเจนก็ลุกขึ้นหยิบอาวุธและเธอก็เดินออกจากโพรงหินแต่ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นริชาร์ดยืนยกปืนอยู่ข้างหน้าจากนั้นริชาร์ดมันก็ลั่นไกจนหัวเธอระเบิดและเจนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเหมือนเมื่อกี้เป็นฝันร้ายของเธอเธอก็ทำเหมือนเดิมนะครับหยิบอาวุธแล้วเดินออกไปแต่เธอก็โดนริชาร์ดยิงอีกครั้งและเธอก็กลับมาสะดุ้งตื่นอีกรอบครั้งนี้เธอเห็นหน้าดิมิทรีและเห็นภาพสแตนกำลังทำบางอย่างให้ริชาร์ดอยู่อย่างมีความสุขเธอเห็นภาพต่างๆและสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้งนี้เธอวิ่งหนีไปบนผืนทรายและเจอกับนกอินทรีที่บินมาจิกเธอเธอจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอฝันร้ายซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบจนสุดท้ายอาการหลอนก็หมดฤทธิ์ครั้งนี้เธอตื่นขึ้นมาอยู่กับความจริงและเธอก็หยิบอาวุธและของที่ใช้ได้ออกมา เจนก็เดินออกมาจากโพรงหินและเธอก็เดินไปกลางทะเลทรายจนกระทั่งเธอหยุดเดินและมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังลักษณะและสายตาของเธอในตอนนี้มันเหมือนกับสัตว์ป่าที่กำลังมองหาเหยื่อไม่มีผิดจากนั้นเธอก็ยกกล้องส่องทางไกลขึ้นมาส่องดูแต่เธอก็ไม่พบอะไรนะครับภาพตัดไปที่สแตนมันกำลังส่องกล้องดูเหมือนกันซึ่งตอนนี้สแตนกับริชาร์ดก็จอดรถมองหาเจนและมันก็มีรถของดิมิทรีจอดอยู่ด้วยเท่ากับว่าตอนนี้ทั้งสองตามมาถึงจุดที่เจนลงเดินเท้าแล้วริชาร์ดบอกว่าเจนกลับมาเดินเท้าอีกครั้งเราก็น่าจะตามหาเธอได้ง่ายขึ้นจากนั้นทั้งสองก็กางแผนที่ดูริชาร์ดจะไปค้นหาฝั่งตะวันออกและสแตนต้องไปฝั่งตะวันตกใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงจากนั้นก็กลับมาเจอกันที่จุดนี้สแตนมันก็แย้งขึ้นมานะครับว่าถ้าเราแยกกันค้นหาจะไม่เป็นผลดีอาจทำให้เราหลงทางได้และเราจะอ่อนแอลงเพราะฉะนั้นเราควรรวมกันไว้ดีกว่าริชาร์ดมันก็นิ่งอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วมันก็ย้อนถามว่าแล้วตอนนี้เรากำลังหลงทางอยู่ไหมถ้าไม่ก็ไปทำตามที่มันบอกจากนั้นก็หยิบวิทยุสื่อสารให้และบอกให้เช็ควอตอนไปถึงครึ่งทางและตอนกลับมาถึงที่นี่จากนั้นริชาร์ดมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ทางด้านเจน เธอก็ยังคงส่องกล้องดูอยู่ เจนเห็นแสงสะท้อนอยู่ไกลออกไป มันทำให้เธอเกิดความสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งที่มาของแสงมันก็มาจากกระจกที่สแตนใช้ส่องแผนที่ เจนก็เฝ้ามองจนเห็นรถขับมาจากโขดหิน เธอมองดูจนรู้ว่าคนขับคือสแตน สายตาของเจนมองด้วยความแค้น เพราะสแตนเป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องนี้ จากนั้นเธอก็ยกปืนขึ้นอย่างมุ่งมั่น ทางด้านสแตนก็ขับรถไปตามไหล่เขา สายตาของมันก็สอดส่องตามข้างทาง แต่แท้จริงแล้วเจนอยู่ที่ด้านหลังของมัน เธอกำลังจับตามองและติดตามมันอย่างไม่ลดละ สแตนก็ขับรถไปตามถนน แต่เจนเดินเท้าและวิ่งลัดเลาะตามไปเรื่อยๆ เธอก็มาอยู่ไม่ไกลจากสแตนมากนัก กระทั่งรถของสแตนเกิดมีปัญหา เพราะน้ำมันมันใกล้หมด มันจึงต้องหยุดรถเพื่อเติมน้ำมัน จากนั้นมันก็ลากปืนยาวลงมาอย่างระมัดระวัง ก่อนจะเดินไปเปิดประตูหลังเพื่อหยิบถังน้ำมันออกมา เมื่อสแตนจอดรถเจนก็หยุดเดินและเตรียมปืนของเธอให้พร้อม ในขณะที่สแตนกำลังเติมน้ำมัน เธอก็ยกปืนขึ้นเล็ง แต่เป้ามันก็ไม่นิ่ง หนำซ้ำสแตนยังหันหน้ามามองทางเธออีก ทำให้เจนต้องรีบหลบก่อน พอสแตนมันไม่สงสัยและหันกลับไปเติมน้ำมันต่อ เจนก็ตัดสินใจโผล่มาอีกครั้ง แต่สแตนมันก็เติมน้ำมันเสร็จพอดี เจนก็ตัดสินใจยิงทันทีนะครับ ก่อนจะสายไปกว่านี้ กระสุนก็พลาดเป้าแทนที่จะโดนเข้าหัว แต่มันกลับโดนที่หัวไหล่ของสแตนแทน สแตนที่โดนยิงมันก็ล้มลงข้างรถ เจนก็จะรีบตามไปซ้ำศพ แต่พอมาถึงรถกลับไม่พบร่างของสแตน มีเพียงรอยเลือดเป็นทางยาวไปข้างหน้า ทางด้านสแตนที่ถูกยิงเข้าที่ไหล่ มันก็พยายามวิ่งหนีแต่เลือดมันก็ยังไหลไม่หยุด ซ้ำร้ายรองเท้าที่มันใส่ก็ยังหลุดออกไปอีก แต่มันก็ไม่มีเวลาหยุดเก็บรองเท้า มันใช้เพียงถุงเท้ามารัดหัวไหล่เพื่อห้ามเลือดไว้เท่านั้น ส่วนเจนก็ถือปืนวิ่งตามอย่างระมัดระวัง ตอนนี้สแตนที่เดินเท้าเปล่าข้างหนึ่ง มันก็เจ็บปวดไม่น้อย เพราะตามทางมันมีแต่เศษหิน เจนก็ตามมาเห็นรองเท้าของสแตนที่หลุดอยู่ ซึ่งมันก็เป็นจุดสิ้นสุดของรอยเลือด เธอจึงมองไปรอบๆว่าสแตนอยู่ตรงไหน แต่ในความจริงแล้ว สแตนมันหลบอยู่ด้านบน พอเจนเดินผ่านไป มันก็ลงมาเดินตามหลังเธอ จากนั้นมันก็ยกปืนเล็งอย่างยากลำบาก เพราะต้องประทับท้ายปืนเข้ากับบ่าข้างที่เจ็บ และสแตนมันก็ลั่นไกจนได้ โชคดีที่กระสุนมันพลาดเป้า แต่มันก็เฉี่ยวโดนหูของเจนจนขาดไปหนึ่งข้าง เจนก็กัดฟันลุกขึ้นวิ่งหนี เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเป็นเป้านิ่ง สแตนมันก็ไล่ยิงตามหลังเธอนะครับ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บก็ทำให้มันยิงไม่แม่นนัก ต่อมาเจนก็วิ่งมาถึงมุมเลี้ยว เธอก็ฟาดไฟฉายกับโขดหิน เพื่อให้กระจกแตกลงพื้น หวังให้สแตนที่วิ่งเท้าเปล่ามาเหยียบ ซึ่งแผนเธอก็ได้ผลนะครับ สแตนที่วิ่งตามโดยที่ไม่มองพื้น มันก็วิ่งเหยียบเศษกระจกเข้าเต็มตีน สแตนมันก็ล้มลงนอนกับพื้น จากนั้นมันก็ดูบาดแผลที่เท้า ซึ่งมันเป็นแผลลึกเข้าไป และมีเศษกระจกฝังอยู่ด้านในแผล ฉากนี้ผมบอกเลยว่าเสียวจัด สแตนมันก็ใช้นิ้วแหวกปากแผลออก และล้วงเข้าไปดึงกระจกมาด้วยความเจ็บปวด จากนั้นมันก็กลับมาที่รถแล้วพยายามสตาร์ทเครื่อง แต่ด้วยความที่เท้าเป็นแผล ก็ทำให้มันสตาร์ทจึงยากลำบาก แต่ถึงอย่างนั้นสแตนก็กัดฟันสตาร์ทเครื่องจนติด จากนั้นมันก็ขับไล่ตามเจนต่อ ในขณะที่เจนกำลังวิ่งหนีเธอก็เหนื่อยและหยุดพักแต่ก็ได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาเจนจึงตัดสินใจยกปืนขึ้นเล็งเมื่อรถของสแตนโผล่มาจากทางเลี้ยวเธอก็ยิงทันทีแต่กระสุนนัดแรกมันพลาดเป้าสแตนมันก็หัวเราะด้วยความชอบใจเจนก็ยิงนัดที่สองและพลาดอีกสแตนมันก็ยิงได้ใจมากขึ้นนะครับคราวนี้มันก็เหยียบคันเร่งสุดเพื่อพุ่งไปหาเธอแต่นัดที่สามเจนไม่พลาดเป้ายิงเข้าหัวมันแบบเต็มตีนรถของสแตนมันก็แล่นเสียหลักผ่านเจนไปจากนั้นเจนก็เดินเข้าไปดูที่รถอย่างระมัดระวัง เธอก็เห็นว่าไอ้สแตนมันไปหวั่นคารถเป็นรายที่สองทันใดนั้นก็มีเสียงวิทยุสื่อสารมาจากริชาร์ดนะครับแต่เจนก็ไม่สนใจเธอก็ดึงศพสแตนลงมาจากรถและขับรถของมันไปต่อ ทางด้านริชาร์ดซึ่งตอนนี้รออยู่ที่จุดนัดพบมันก็พยายามวิทยุติดต่อสแตนหลายครั้งแต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับพี่แกเลยหัวร้อนและโมโหอยู่คนเดียวจากนั้นก็ตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเฉยๆริชาร์ดมันก็ขับมอเตอร์ไซค์มาทั้งคืนพอมาถึงบ้านพักฟ้าก็สว่างทันทีที่มาถึงบ้านมันก็เอาหัวจุ่มลงสระน้ำและล้มตัวนอนหงายเพื่อคลายความเหนื่อยเสร็จแล้วก็เดินเข้ามานั่งโซฟาในบ้านและหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาคนขับเฮลิคอปเตอร์ให้มารับแต่มันก็ต้องใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับกว่าคนขับจะมาถึงพอวางสายริชาร์ดมันก็นั่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งจากนั้นมันก็ถอดถุงมือแล้วเดินเข้าห้องเมื่อริชาร์ดเดินเข้ามาในห้องพี่แกก็ยอมวางปืนยาวลงเพื่อถอดรองเท้าแต่พอถอดเสร็จก็ถือปืนเข้าห้องน้ำต่อจากนั้นก็วางปืนลงและแก้ผ้าเข้าไปอาบน้ำเพื่อชำระร่างกายแต่มันก็ชื่นใจได้ไม่นานเพราะมันได้ยินเสียงบางอย่างเกิดขึ้นริชาร์ดหันควับไปมองแล้วหยิบปืนขึ้นลำกล้องจากนั้นก็ตัดสินใจเดินออกไปดูข้างนอกทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าริชาร์ดประทับปืนพร้อมยิงไปอย่างช้าๆมาสำรวจดูตามสถานที่ต่างๆของบ้านจากนั้นก็ตัดสินใจเปิดประตูกระจกแล้วออกไปดูข้างนอกแต่ก็ได้ยินเสียงดังมาจากสระว่ายน้ำซึ่งมันเป็นเครื่องทำความสะอาดสระที่กำลังทำงานอยู่ริชาร์ดจึงหยิบมันขึ้นมาไว้บนขอบสระเสียงนั้นมันจึงหายไปแต่มันก็ยังไม่มั่นใจและเดินตามขอบสระเพื่อดูให้แน่ใจว่าทุกอย่างปกติจากนั้นก็เดินกลับมาริชาร์ดกลับเข้ามาในห้องรับแขกพี่แกก็นั่งลงบนโซฟาแต่ก็ต้องลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะทีวีมันเปิดเองซึ่งมันเป็นเพราะพี่แกดันนั่งทับรีโมททีวีแค่นั้นนะครับแต่พอจะเอื้อมมือไปปิดริชาร์ดมันก็ต้องชะงักเพราะสายตามันพบกับสิ่งที่มันตามหาซึ่งนั่นก็คือเจนยืนเล็งปืนมาที่มันแม้สภาพของเธอจะดูบอบช้ำแต่สายตาและท่าทางของเธอดูแข็งกล้ามากทั้งสองจ้องมองกันและนิ่งเงียบมีเพียงเสียงทีวีเท่านั้นที่ดังอยู่ ริชาร์ดมันก็ตัดสินใจพูดกับเจนแต่พอมันอ้าปากพูดได้แค่สองคำเจนก็เหนี่ยวไกยัดหน้ามันทันทีแม้ริชาร์ดจะเตรียมหลบอยู่แต่ก็หลบไม่พ้นกระสุนก็พุ่งเข้าที่หน้าท้องของมันจนเกิดเป็นแผลเวอร์ริชาร์ดก็ใช้โซฟาเป็นที่กำบังนะครับส่วนเจนก็ใช้ชุดเก้าอี้ด้านนอกทั้งสองก็ยิงสวนกันอยู่สักพักแต่ริชาร์ดไม่สามารถตอบโต้ได้มันจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่เจนก็ตัดสินใจลุกขึ้นเป็นฝ่ายบุกเธอแบกปืนเดินเข้าไปอย่างช้าๆจนกระทั่งถึงโซฟาที่ริชาร์ดหลบอยู่แต่เจนเห็นเพียงคราบเลือดเป็นทางยาวเข้าไปด้านใน เธอค่อยๆเดินตามรอยเลือดเข้าไปอย่างระมัดระวัง ส่วนริชาร์ดมันก็คลานไปตามทางเดินมาโผล่ทางด้านห้องรับแขกอีกด้านหนึ่ง เจนก็เดินตามมาอย่างช้าๆ เธอก็มาโผล่ที่ห้องรับแขก เธอหยุดยืนตรงหัวมุมก่อนเลี้ยว เมื่อเห็นกองเลือดสิ้นสุดตรงนั้น ตอนนี้ทั้งสองต่างยืนจ้องปืนพร้อมยิงกันทั้งคู่ ถ้าเจนเดินต่อก็ต้องถูกริชาร์ดสอยแน่ ซึ่งเธอก็ไม่ประมาท ในตอนที่เธอจะเดินไปข้างหน้า เจนก็เห็นว่าเลือดมันไหลออกมาจากหัวมุมซะก่อน เธอจึงหันกลับและย้อนไปด้านหลัง ส่วนริชาร์ดที่รออยู่นั้นก็แปลกใจ เพราะเจนไม่โผล่มาสักที มันจึงตัดสินใจโผล่ออกไปดู และเดินย้อนกลับไปทางเดิม พอเจนโผล่มาอีกทางก็ไม่เห็นริชาร์ดนะครับ แต่เธอเห็นเพียงคราบเลือดที่ติดอยู่ และเข้าใจว่าริชาร์ดต้องเดินเข้าไปทางเดิมแน่ เธอจึงรีบตามไป ริชาร์ดมันก็กัดฟันมาโผล่ตรงที่เจนโผล่เมื่อกี้ ตอนนี้ทั้งสองเหมือนจะเดินวนกันอยู่ เหมือนหมาที่ไล่กัดหางตัวเอง แต่เจนก็สะดุ้งไม่ได้ยินเสียงของหล่น พอริชาร์ดมันทนพิษบาดแผลไม่ไหว มันจึงไปรื้อเอาแล็บถนอมอาหารมาพันท้องเอาไว้ ซึ่งมันก็ได้ผลนะครับ ริชาร์ดสามารถห้ามเลือดได้ ส่วนตอนนี้คนต้องกังวลก็คือเจน เธอหันหน้าหันหลังและไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี จากนั้นเธอก็ตัดสินใจไปทางแรกที่เธอเข้ามา ซึ่งพอดีกับริชาร์ดเดินย้อนกลับมา แต่พอโผล่ออกมาก็เปลี่ยนใจหันกลับ ซึ่งเจนก็โผล่มาเห็นริชาร์ดจึงยิงใส่ไม่ทัน กระสุนมันก็พลาดเป้า ถึงตอนนี้ทั้งสองรู้แล้วว่าศัตรูของตัวเองอยู่ตรงไหน ริชาร์ดมันก็รีบวิ่งหนีวนซ้าย เจนก็รีบวิ่งวนตาม ทั้งสองก็วิ่งไล่กันอยู่หลายรอบ จนเจนพลาดท่าลื่นคราบเลือด ปืนของเธอก็หลุดมือถลายไปด้านหน้า เจนรู้ว่าถ้าเธอไม่รีบลุกขึ้นไปคว้าปืน ริชาร์ดจะโผล่มายิงเธอแน่ แต่คราบเลือดมันก็ลื่นจนเธอลุกไม่ได้ พอหันหน้ามาก็โดนด้ามปืนของริชาร์ดฟาดเข้าให้เต็มตีน ริชาร์ดมันก็จับเจนลุกขึ้นมาพิงผนัง สองมือก็บีบคอเธอแน่นพร้อมกับพูดว่า เธอคิดว่าเธอเป็นใคร คิดว่าฉลาดมากเหรอที่ล้มไอ้สองตัวนั้นได้ เธอมีโอกาสที่มันยื่นให้แล้วแต่เธอไม่เอา เธอเลือกที่จะยอมเสียเลือดเสียเนื้อเอง ริชาร์ดมันก็พูดพล่ามไม่หยุด เจนจึงใช้โอกาสนี้ใช้มือกระซวกเข้าที่แผลของมัน ริชาร์ดมันก็ร้องลั่นและปล่อยเธอลง ทั้งสองก็ล้มกันลงคนละฝั่งนะครับ เจนก็รีบคว้าปืนของเธอ ริชาร์ดมันก็รีบลุกขึ้นวิ่งเข้าหา เจนก็หันปืนมาพอดี ริชาร์ดจึงรีบจับปลายกระบอกปืนไว้ทั้งสองมือ แต่เจนก็เหนี่ยวไก ริชาร์ดมันก็กระเด็นไปด้านหลัง เจนก็ถูกปืนถีบจนหงายหลังเช่นกัน แต่สุดท้ายคนที่ลุกขึ้นมาก็คือเจน เธอเดินออกมานอกบ้านด้วยสภาพโชกเลือด แต่มันไม่ใช่เลือดของเธอ เป็นเลือดของคนที่คิดทำลายเธอ แปลว่าตอนนี้ไอริชาร์ดไปหวังเป็นคนสุดท้าย เจนแทบไม่เชื่อตัวเองเลยว่าเธอจะรอดจากสามคนนี้มาได้ และ Revenge ดับแค้นก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Revenge เรื่องนี้เป็นหนังแก้แค้นที่เรียกได้ว่าขึ้นหิ้งเลยนะครับ ฉากที่เจนตกหน้าผานี้ใครเห็นก็ว่าตาย แต่เจ๊แกดันรอดมาแก้แค้นได้ซะอย่างนั้น ผมหวังว่าเรื่องนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับ ก่อนจะจบคลิป ผมอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันว่า ระหว่างเรื่อง Revenge กับ I Spit on Your Grave เพื่อนๆว่าเรื่องไหนแก้แค้นโหดกว่ากัน และเพื่อนๆชอบเรื่องไหนมากกว่า ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ